สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ ตามนัดครับผมซึ่งผมได้ นัดกับพ่ออ่อนไว้นะครับ วันนั้นว่าจะ เอานกนะครับ นกเฉลยนะครับที่ ต่อได้นะครับ จะเอาไปฝาก แกนะครับ แล้วก็แลกกับกรงนกที่แกทำ นะครับแต่ไม่รู้ว่าแกนะทำเสร็จหรือยังนะครับกรงนกก็คือนัดแกวันที่นี่แหละครับ ประมาณ20กว่านี่แหละแต่ แกว่าน่าจะประมาณวันที่20 21นี่น่าจะเสร็จแล้ว นะครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่22แล้วนะครับ ก็เลยจะเอานกตัวนี้นะครับ ไป แลกเปลี่ยนกับแกนะครับกรงแล้วก็นกนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับสวยมากนะครับ นกตัวนี้นะครับ ดูครับแตกงดงามเต็มเลยนะครับ ขันแล้วนะครับผม ขันแล้วนะครับ นกตัวนี้ นะครับ ก็ได้เมื่อวันที่26นะครับ26 มิถุนายนนะครับ ก็ตอนนี้ก็วันที่22แล้วนะครับก็จะเต็มเดือนนะครับผม อีก ประมาณ 4-5 วันนะครับ ก็จะเต็มเดือนนะครับผม นกตัวนี้นะครับเป็นเฉลยของ เจ้าเป็ด นะครับวันนั้นที่ไปต่อด้วยกัน3คนนะครับ เซียนสิทธิ์แล้วก็ เซียนเม็ดเล่นะครับวันนั้นไปที่ บ้านดงบังนะครับ ถือว่าสวยครับนกตัวนี้นะครับดูครับ แต่ว่าดิ้นอยู่พี่น้องเพราะว่านกมันหน้าแหลมนะครับนกหน้าแหลมนี่จะดิ้น นะครับจะดิ้นเป็นเรื่องปกติ นะครับแต่ถ้าอยู่แล้วนี่ก็คือแบบ โอ้นะครับสู้แบบไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ก็เลยเจ้าตัวนี้แหละนะครับนกมัน บางคน ตีก็เป็นเสียงใหญ่นู่นนะครับผมสำหรับผมนี่ ตีเป็นเสียงใหญ่เลยนะครับ <laughs> ซึ่งถ้าใครติดตามผมนี่คือผมจะ ไม่ค่อยชอบนกเสียงใหญ่จะเท่าไหร่นะครับนกตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ใน หรือเรียกว่าใหญ่ลงก็ได้นะครับใหญ่ลงนะครับ ก็อยู่ในโทนเสียงใหญ่นั่นแหละนะครับ ก็เลย เอาไปแลกกับกรงนะครับของพ่ออ่อนนะครับดูลายพี่น้องเอ้ยสวยนะครับนกตัวนี้นะครับแตกมดง่ามเยอะมาก นะครับสนับปีก นะครับ เป็นนกหนึ่งกุกนะพี่น้องนะครับขันแล้วเรียบร้อยนะครับ ขันทุกวันแหละครับผมนกตัวนี้ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ดูดวงตาเนี่ยครับมนกลม นะครับตาโตมากนะครับตานูนบ้านผมเรียกว่านกตาสวดนะครับนกตาสวดนี่ถือว่าดีเลยใจดีครับนกตาสวดนี่ นะครับอ้าวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอไป ที่บ้านนะครับพ่ออ่อนไม่รู้ว่าแกจะอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าแกไม่มีโทรศัพท์ นะครับ ไม่รู้ว่าจะโทรติดต่อยังไงนะครับแกไม่มีโทรศัพท์เลย นะครับเอาเดี๋ยวตัวนี้นะครับไปฝากแกไม่รู้ว่าแกจะชอบหรือเปล่ามีเส้นสอด้วยนะพี่น้อง นกตัวนี้นะครับมีเส้นสอบางๆ นะครับ สำหรับนกเส้นสอนี่ผมว่ามันขันเร็วนะครับตัวนี้ก็ขันเร็วจริงๆครับผม หาได้มาประมาณ10 กว่าวันนะครับผม ก็ขันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาไป ให้แกดูนะครับถ้าเกิดเป็นนกเสียงกลางเนี่ยนะครับผมไม่ให้นะนกตัวนี้นะครับสวยมากจริงๆ นะครับแต่ว่ามันเป็นนกโทนเสียงใหญ่นั่นแหละผมก็เลย เอาไปให้แกเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับแบ่งกันไปหาเอาใหม่ <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านพ่ออ่อนครับ ครับผมมาตามนัดครับผมเอ้า พ่ออ่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาไปยังไงกง
บ่ว่าซ้ำตัวน่ะ
ฮะ
บ่ซ้ำตัวเอากงเก่ารถ
ยังไม่มีเวลาทำให้เลย
หัวจะเสียอย่างมันแล้ว
ฮะ โอ้ย เบอร์โทรก็ไม่มีเนาะก็เลยไม่ได้นั่นนะครับไม่ได้ติดต่อกัน
เฮ้ย
สรุปแล้วยังไม่ได้ทำ
มาทำเอากงเก่านี่
เอากงเก่ากงใหม่ไม่มีเหรอ
บ่มีไหมไม่ได้เฮ็ดไหมท่านนี่แต่ไม่ก็ท่านไปตัดเลยโอ้ย
<laughs>
ถ้ามันมีเลขโทรก็สิโทรบอกแหละบอกว่าเอาเลขโทรให้ตัว
โอ้ ครับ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 เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้เอานกมาแล้ว วันนี้นะ เอาไหมล่ะนก
เอาแล้วกันให้ไหม
<laughs> เฮ้ยไม่เอาหรอกกงก็ยังไม่ทำให้อยู่นี่
โว้ย
ฮะ
บ่มีปัญหาหรอกทำบ่ทำก็ได้คันจะได้กงเก่าก็ให้บ่อยากได้กงเก่าก็ถ้าเอากงใหม่
เนี่ย <laughs> โอ้ยยังไงเนาะฮะ
บ่ตายง่ายหรอก บ่ตายง่ายหรอกวะ
<laughs>
ฮ้อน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 
เอาเดี๋ยวเอานกไปดูเนาะ
เอามาดูดู
ครับ ครับผม
เฮ้ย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  มาหากูมาดีบ้าๆแบบๆเอากูหนีเอาดิตัวนึงมาเศร้า เลี้ยงให้พุ่น
โอเคครับ
โอ้
เซียนใหญ่เรา ดูลายหน่อยนะครับนก
หยุดหยุดหยุด
ครับตกใจ นะดูตัวหน่อย เป็นอย่างไรนะครับ นกพึ่งลงจากรถ โอเคไหม แล้วแต่สูตรนะครับอันนี้แล้วแต่สูตรโอ้ตั้งดีๆนะอย่าให้มันตีลังกา <laughs> โอ้ เซียนใหญ่เรานี่ต้องดูแบบ ละเอียดนะครับ
วันที่อะไรก็วันที่26
ได้วันที่26มี อีกเนี่ย26นี่ก็ครบเดือนแล้วนี่ วันนี้ก็22แล้วนะครับอีก5วัน นะครับอีก5วัน
ลองเยอะอีก4 วัน 5 วัน
นั่นแหละ ก็จะเข้าเดือนหนึ่งพอดี นะครับแต่นกขันแล้วนะ ติดที่ว่ามันเป็นเสียงใหญ่นะครับถ้าเป็นเสียงกลางหรือเสียงเล็กที่ผมชอบเนี่ยโอ้ยผมไม่ให้นะนกตัวนี้ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเสียงใหญ่นกนะ พิจารณาอย่างถี่ถ้วนครับผม <laughs> เป็นยังไงพ่อพิจารณาแล้วเป็นยังไง
นกก็ออกจากไส ออกจากไสนกมาจากไสอยู่กับมันเลยบ่
นก เขาสวนกวางครับ ต่อได้กับมือ นกตัวนี้ นะครับ ถ้าไปดูในคลิปนี้จะเห็น อ๋อ โอ้ดูอย่างนั่นเลยนะครับเซียนใหญ่เราต้อง พิเคราะห์พิจารณาอย่างดีเลย
เอาเรื่องเบิ่งลองมึง
ว่า ยังไงพ่อสรุปชอบไหมนี่ เอาอยู่เนาะ
เอาตัว คันให้ก็เอาแล้วคันบ่ให้ก็บ่เอา
<laughs> โอ้
แต่ว่าตุ้มนั่นเฮ็ดคันที่นั่นก็สิเฮ็ดให้อยู่บ่ นั่นแต่ว่าบ่ได้รวดเร็ว บ่ได้ตอบท่านละ
เออ
มีเวลาต้องสิเฮ็ดอยู่แล้วว่านี้มันสิแล้วเวลา สิได้เฮ็ดอยู่เพราะว่ามันแล้วเรียบร้อย
อ๋อจะได้ทำอยู่ ถ้างั้นก็เอาไว้เลยถ้างั้นเอาตุ้มเอากรงเก่านี่แหละ เอานี่แหละเอาอันเก่าก็ได้ อันใหม่ก็ต้องทำเหมือนเดิม เนาะอันใหม่ก็ต้องทำเหมือนเดิมเพราะว่าจะเอาอีก
บ่ทำบ่ได้ นก
ก็เป็นการบังคับนะครับไม่ใช่อะไรที่เอากรงเก่านี่คือจะบังคับให้แกทำอันใหม่ <laughs> ไม่งั้นไม่ทำ ต้องเอาจากนกกรงสวยๆแล้วให้แกเอามาใส่กรงไม่สวยเพื่อที่แกจะได้ทำกรงอ้าวเข้าแผนผมเหรอทีนี้
เพราะว่า นก นกดีๆนก มีชื่อเสียงแล้วจะมาใส่ตุ่มห่างๆบ่ชอบ
<laughs> เอาโอเคถ้างั้นแล้วกรงนี้เอาไว้นี่ก่อนเนาะเอาไว้
เอาข้านกไว้นี่เนาะ
กรงนี้ประมาณ170,000นะนี่กรงนี้นะ เอาอย่างนั้น
คันซ้ำนี่
ฮะ
คันได้เฮ็ดกรงใหม่นี่มีแต่เอาให้เบิดล่ะมันจังสิบ่
ครับครับครับเข้าใจอยู่ ฉะนั้นแล้วก็เลยเป็นการบังคับครับพี่น้องนะผมคิดแล้วว่าผมต้องเอากรงที่แกใส่นกนั้นกลับไปก่อนนะครับเพื่อที่แกจะได้ทำ นะครับเนี่ยแล้วผมก็จะมาเอาอีกนะประเด็นมันนะ
นี่
เอาโอเคตัวนี้ก็ให้พ่อเก็บไว้เลยกรงใบนี้นะครับแปะเงินให้ผมอีก100,000 <laughs> โอเคครับผมเอาจัดเลยว่าถ้างั้นนะอะไรนะพ่อ
แต่หลังนี้มันก็ดีครับก็ได้ล่ะ
โอ้ยนึกว่าจะได้อันใหม่อันเหลืองอลาม
เอาออกกันนี่
มา
บ่เอาดอกแนวอื่นเอาแต่นี่เอาใจนี่
นะครับ เอาจากแกเอา option ข้างในเอาอะไรบ้างเอาถาดรองขี้ เอาไปเลยเอาไปเลยถาดรองขี้ <laughs>
เฮ็ดไม่หยอกว่าเจ๊
ของผมเยอะแยะอยู่บ้านถาดรองขี้ ครับนี่นะครับผมเป็นการบังคับแกไปในตัวเลยทีนี้ ถ้าไม่ทำอีกก็จะมาเอาอีกให้เหลือแต่กรง หลุดแหล่ไม่หลุดแหล่เนาะพ่อหวานเนาะ <laughs> เอานอกจากถาดรองขี้เอาอะไรอีก
บ่เอา
พอแล้วเนาะ
เอาเงินลงไป
<laughs> เอาเงิน น่ะได้ถ้าเกิดทำไว้เยอะๆรอบหน้านี่จะเอาเงินแหละมาซื้อเอาทีนี้ถ้าทำไว้
เอา ไม่จำไม่รู้จะพันเลย
<laughs> ผมจะจำไว้ก่อนจำไว้ในใจก่อน <laughs> เอาล่ะพี่น้องครับ
โอ้ย
เหลือแต่กรงที่ผุๆพังๆแล้วทีนี้นะไม่ทำก็ให้รู้ไปทีนี้ นะเซียนนกระดับนี้แล้วไม่มีกรงสวยๆใส่นี่มันก็กระไรอยู่
โอ้ขังบ่ได้อยากอายเขา
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละ เรียบร้อยครับพี่น้อง เป็นการบังคับ
เว้ย
เอา
ห้านี่
อันนี้นกตัวที่มาจากสุพรรณบุรีเนาะ นกตัวนี้ เอาดูเซียนใหญ่ไล่นก
แต่เก่ามันคือว่า
วิธีไล่
มันคือหูก็
นะครับ
นี่คือจะจบดากบ่ดมเท่านี้คือเก่า
คือจังฝุ่น
เอา เซียนใหญ่เรา
ไปจ้ะนี่ไหม ไม่ นกบ่เคย
โอ้นกไม่เคย
เขาเนี่ย
เปลี่ยนกรงสักทีใช่ไหมพ่อตั้งแต่ได้มาเนาะ
บ่ ไปเขา เขา ไป เต้นเขาไป เขา
แกได้อยู่สุ่มไม่แล้วแกบ่อยากออก
เขา ไป
เข้าไหมเนาะเซียนใหญ่เราเนาะ
เขา เอ้ย อืม
<laughs> กรงมันปิดกรงมันปิด
โอ้ยแม่ตัวนี้มันไหลลงแม่ มัน
<laughs> เอา
เขา
ไล่สองคนเลยทั้งตาทั้งยาย
ไป
อันนี้คือ
ไปเขา
ทำตามสัญญานะครับที่ ได้ว่าไว้นะครับกรงนี่หาที่ไหนก็ได้ครับแต่ว่ามันได้ คุยกันไว้แล้วนะครับ
พาแล้ว
เข้าไหมเนาะ
โอ้
<laughs> ไงเนาะทีนี้
เนี่ย พอ
เอา
ไม่ต่ำๆมันก็บ่เห็นฟอง
มันมาเลี้ยง นกกู ออกโอ้กู เบี้ยตายกูเทานกเลย ฟังเอาเข้าไป
<laughs> ท่ออ่อนว่าเมียตายก็ไม่เท่านก
นั่นละ พอ
โอ้เอาทำไม จริงๆเหรอพ่อพูดอย่างนั้นเหรอโอ้ย
โอ้ยบอกหยอกไปซื่อๆนี่ล่ะ
ฮะ
บอกไปซื่อๆนี่ล่ะ
<laughs> ผมว่าจะตายก่อน
ไป
ผมว่าจะตายก่อนเมียนี่เมียจะฆ่าก่อนเดี๋ยวต้องพูดอย่างนี้นะครับ
ไอ้อี
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเอา พ่อ
เดี๋ยวฟ้า
อ่อนพูดอะไรเมื่อกี้นี้ <laughs> โอ้ยเป็นผมไม่กล้าพูดได้นี่
โอ้ยจุ่มหนีบอกกันได้วัตถุอย่าง
เอาโอเคเอา
เห็นใจกันว่าเบิดทุกแนวล่ะ
ครับก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับผมได้กรงเก่านั่นแหละครับ <laughs> เอาก่อนนะครับเป็นการบังคับให้แกทำ ลูกใหม่ให้นะครับ ทีนี้ก็ <laughs> ยังไง ลองดู
เฮ้ย
มีการเอาอะไรออกอีกว่าเอาข้าวหัวหารออกอีกนะครับเอาอีกไหมนี่มีอะไรเอาอีกไหมพ่อ ฮะ
บ่
พอแล้วเนาะ
พอแล้ว
โอเคครับผมผมก็ได้ของแถมนะครับก็มีน้ำ <laughs> มีกระปุกน้ำกระปุกหินกระปุกดิน นะแล้วก็ขี้นิดนึง <laughs> เอาโอเคป่ะ ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะเดินทางก่อนนะพ่อเนาะ
ไป
เดี๋ยวยังไง
โชคมัน
ทำเสร็จแล้วอะไรอย่างนี้ผมจะมาอีก เนาะ ประมาณไหนจะเสร็จเอาทีนี้เอาดีๆ
บ่บอก เอาเลขโทรมา
บอกยังไม่ได้ ใช่ไหม
บอกแล้วเอาเลขโทรมา
เขียนเลขโทร
โอ
สิบอก
้
เขียนใช้นี่ก็ได้น่ะเขียนใช้เลยน่ะใช้เสานี่ไว้เลย
<laughs> เอาโอเคโอเคนะครับผมเอาแล้วพี่น้องครับก็ประมาณนี้นะครับผม
เขียนใช้ กันห้ามันเจ็บก็มันได้เท่านั้นหลังเท่านี้หลังเลยโทรบอกเลยนะ
ครับผมครับผมก็
มันจังว่า นั่นมันจังว่ามีปัญหา
ครับก็เช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระ มาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่รับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ พ่ออ่อนวันนี้ไปพ่ออ่อนไปเลยครับพ่ออ่อนสวัสดีครับผม
สวัสดี สวัสดีครับ
<laughs>